ต่อนะคะ คลิกขวาแล้วกดวางค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาแตกไฟล์นะคะ หรือแปลงไฟล์จาก WinZip ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะได้มาซึ่งโปรแกรมนะคะ ชี้เมาส์ไปที่นะคะตัว WinZip ตัวนี้นะคะ หรือ WinRAR นะคะ คลิกขวาค่ะ จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ หรือถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด นักเรียนก็เข้าไปที่โชว์นะคะ แล้วจะเจอปรากฏชั้นหนังสือนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ เลือกนะคะ Attack Her นะคะอ่านะแตกไฟล์ก็จะได้นะคะในลักษณะของโฟลเดอร์สีสีเหลืองๆนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะนะคะ สังเกตว่าจะมีสองไฟล์นะคะปรากฏขึ้นนะคะลำดับแรกเลยนะคะ นักเรียนนักศึกษาดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อคัดลอก Serial Number ก่อนนะคะอ่าจะเป็นโค้ดรหัสนะคะ เพื่อที่จะไปวางนะคะในการเข้าไปใช้งานได้ฟรีนะคะคลิกซ้ายคลุมดำนะคะ และกดคัดลอกนะคะ หรือ Copy นะคะ กดปิดออกไปค่ะ จากนั้นนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Set Up นะคะ ตัวที่เราจะตั้งค่านะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะอ่าเลือกภาษาสังเกตว่าไฟล์นี้จะให้เลือกภาษาแต่ไม่มีภาษาไทยก็ไม่เป็นไร ให้นักเรียนนักศึกษาเลือกเป็นอังกฤษนะคะ หรือ English นะคะ กดโอเคค่ะ เขาจะถามนะคะว่าคุณต้องการยินดีต้อนรับนะคะ สู่โปรแกรมการใช้งานของตระกูล Adobe นะคะ เราต้องการที่จะติดตั้งไหม เราก็กดถัดไปค่ะ หรือ next นะคะ เลื่อนลงมายอมรับข้อตกลงทั้งหมดนะคะ กดตรงกลาง Serial Number ที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็นำมาวางเลยค่ะ คลิกขวาแล้วกด Paste นะคะ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยค่ะ เขาก็จะทำการติดตั้งตามขั้นตอนนักเรียนนักศึกษาก็กดยินยอมนะคะ ตามลำดับไป อันนี้อาจารย์จะไม่กดต่อนะคะ เพราะว่าเครื่องของอาจารย์มีอยู่แล้วนะคะ เมื่อนักเรียนติดตั้งเสร็จเรียบร้อย โปรแกรมก็จะไปโชว์ที่หน้าจอนะคะนะตัวนี้ให้ฟรีนะคะ นักเรียนนักศึกษาสามารถติดตั้งและเรียนรู้ในโปรแกรมนี้ได้นะคะ รอเขาประมวลผลเสร็จเราก็จะได้โปรแกรมที่สมบูรณ์ในการใช้งานการออกแบบนะคะ กด next ไปเลยนะคะ ตามลำดับนะคะ แล้วก็เขาจะแนะนำทำทำตามขั้นตอนนะคะนะอันนี้คือตัวอย่างนะคะ อันนี้อาจารย์ติดตั้งแล้วเนาะ ก็จะขออนุญาตกดออกเลยนะคะอื อ่าจะมาดูตัวโปรแกรมนะคะที่ใช้งานบนหน้าจอของอาจารย์นะคะ สังเกตได้ว่ามันจะอยู่ตรงตรงที่รูปภาพของอาจารย์ เนี่ยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ อาจารย์ขอย้ายนะคะ นี่ จะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าอาจารย์ก็จะดับเบิลคลิกเข้าไปใช้งาน เดี๋ยวลำดับนะคะ ถ้าเราติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็จะเจอโปรแกรมของนักเรียนโชว์ที่หน้าจอแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ตามขั้นตอนต่อไปในการออกแบบนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยและเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนรู้ในรายวิชา การติดตั้ง รายวิชาการออกแบบต่างๆ เพื่อไปประยุกต์ใช้ในรายวิชาที่อาจารย์สอนสืบเนื่องไปด้วยนะคะ แล้วก็หรือกลุ่มผู้ที่เข้ามารับชมต้องการที่จะได้โปรแกรมนี้นะคะ อาจารย์ก็จะทิ้งให้นะคะ สามารถ inbox เข้ามาทักขอลิงก์ได้เลยนะคะ อาจารย์ก็ จะมอบให้นะคะ นะคะ ตามข้อตกลงและเงื่อนไขนะคะ ใดๆแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะลง YouTube ส่วนลิงก์นี้อาจจะมีข้อจำกัดในการให้ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่โยนใต้คลิปนะคะ กลัวแบรนด์ช่อง YouTube ของอาจารย์นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ สื่อนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือผลกำไรใดๆทั้งสิ้น เป็นสื่อที่ช่วย พัฒนาผู้เรียนนะคะ หรือผู้ที่เข้ามาศึกษานะคะ สามารถเข้าไปเรียนรู้และพัฒนาต่อยอดในงานธุรกิจของตนเองได้ หรือนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตได้นะคะ ไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการใช้ชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ